มีคนอยากรู้ว่านางอ้วนอ่ะ กินกับอะไรตอนเช้าอ่ะ เช้ากับเย็นน่ะ ที่ใส่อะไรบ้าง นี่ เห็นไหมคะ อันเนี้ยก็ทำครั้งหนึ่งก็จะกินได้ประมาณ ถึง3วันไหมป๊า ไม่ถึง3วันเนาะ ประมาณ2วันน่ะ ก็คือทำครั้งหนึ่งแค่เนี้ยแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ เกือบก็ตีไปสัก3วันแม่โอทำครั้งหนึ่งอ่ะ ก็จะมีแบบเนี้ย ฟักทอง แครอท ถั่วฝักยาว ผักกาดขาว บางทีก็เป็นกะหล่ำปี ใช่ อ่ะ อันนี้รางวัลนางแบบ นี่คือแอปเปิล เนี่ย ก็ ต้มแค่สุก ต้มรวมกันแค่สุกเนาะ ไม่เอาเละ นั่นแหละ เพราะว่าถ้ามันเละแล้วเนี่ย เราใส่ตู้เย็นไว้เราเก็บได้ไม่นานไงคะ เนาะ แล้วก็ถั่วฝักยาวเนี่ย เป็นผักที่มียาเยอะ ผักกาดขาวเนี่ย ยาฆ่าแมลงเยอะ เราก็แช่น้ำไว้เลยค่ะ ครึ่งวัน หรือบางคนก็ใช้ด่างทับทิมล้างเนาะ อะไรอย่างเงี้ย เน้นเรื่องความสะ เรื่องยาล้างให้สะอาดนิดนึง แช่ให้สะอาดนะคะ แล้วเราก็ เอาไปต้มรวมกันแค่สุกแค่นั้น แล้วก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้ ทำครั้งหนึ่งก็แค่3วันพอ ทำไว้หลายวันก็ไม่สด ไม่โอเคอีก เดี๋ยวมันก็จะแบบว่าเป็นเมือกเมือกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ โอเคเนาะ เนาะคุณนายเนาะ โอเคนะ โอเคนะ แม่ไปตำให้ก่อน ก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหม หั่นออกมาก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็เป็นผัก3สี เห็นไหม รออีกนิดนึง QC นิดนึง ถั่วฝักยาวกินดิบได้ QC กินนะ โอเค แล้วลองดูความต่างนะ แครอท แครอทพี่ไม่ค่อยโปรดเท่าไหร่ แล้วลองผักกาดขาวนะ พี่ก็ไม่ค่อยมา คือเหตุผลที่ไม่ให้กินดิบอะ เพราะแบบนี้ เพราะมันจะไม่ค่อยกิน แต่ถ้าเกิดต้มปุ๊บสุกเนี่ย พี่ไม่เลือกกิน พี่จะไม่ทำหน้าอิดออด โอเคนะ เอาไปต้มกันก่อน อันนี้ก็ใส่ลงไปแล้ว ก็รอเดือด เนาะ นิดนึง เดี๋ยวมันก็เดือด เริ่มปุดๆละ เราก็รอให้มันสุก เอาแค่สุก สาเหตุที่แค่สุก เพราะว่า คือถ้าเกิดต้มจนเละเนี่ย คุณค่าทางอาหารของผักใช่ไหม มันก็จะลงไปที่น้ำซุปจนหมด เพราะแม่โอใช้แต่ผักไง ไม่เอาน้ำ เพราะฉะนั้นก็ต้มแค่สุกก็พอ เพื่อที่ให้คุณค่าทางอาหารยังอยู่ที่ผักพวกนี้อยู่เนาะ แล้วก็อีกสาเหตุหนึ่งคือ มันเก็บไว้ในตู้เย็นได้นาน เพราะไม่งั้นถ้าเกิดแบบ ต้มจนสุกเละอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นเมือกๆเวลาเข้าตู้เย็น โอเคเนาะ รอสุกก่อน เดือดแล้ว เดือดแล้ว เห็นปะ เดี๋ยวก็เตรียมออกแล้ว เอาแค่ฟักทองสุก เราก็ เอาขึ้นได้ละ เดี๋ยวขอเช็คฟักทองก่อนเนาะ ก็เตรียมเอาขึ้น อ่ะทีนี้เราก็เหลือแค่เอามาใส่กระชอน กรองให้น้ำมันสะเด็ดเนาะแล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็น แล้วเราก็ใส่ตู้เย็นใส่ช่องฟิตใส่ตู้เย็นธรรมดาเก็บไปได้เลยเนาะแล้วก็ ค่อยออกมาตอนที่กินใส่อาหารนะคะโอเคแล้วเป็นอันจบพิธี อาหารเสริมของนางอ้วน ดูสิควันฉุยฉุยกลิ่นหอมมาก แล้วบางครั้งแม่โอก็เอามากินเองด้วยเพราะแม่โอก็ลดความอ้วนเหมือนกัน <laughs> เอาชามไปใส่ข้าไปใส่อาหารเม็ดแล้วมาหาแม่ตรงนี้ เนี่ยคืออีชามที่ข้าไปเมื่อคืนนี้แหละ เดี๋ยวมาเอาผักตรงนี้นะ อันนี้ก็คือผักที่เราทำที่เราต้มไว้ เมื่อวานนี้นี่แม่โอก็ใส่ตู้เย็นไว้เนี่ยมันออกเป็นอย่างเงี้ยใส่ตู้เย็นไว้เนี่ยได้คุณที่เห็นในกระมังอะต้มออกมาแล้วเหลือแค่เนี้ยได้แค่เนี้ย เดี๋ยวรออาหารเม็ดก่อนมาดูกันว่ามันกินแค่ไหนมื้อนึงอะ โอ้โหจะเป็น ฮะ ไม่งงหรอกแค่ทำวันเดียวไม่งงหรอกอ่ะป้าตักให้เลย มาเข้ามาสิ เห่าทำอะไรล่ะ เนี่ยก็จะเป็นแบบเนี้ย เพราะแพนด้ามันต้องควบคุมอาหารไงคะแม่โอ๋ก็เลยให้เอาผักช่วยให้มันอิ่มขึ้นไป
เดี๋ยวขี้เขียว เขากินไอ้นี่ยัง วิตามินยัง
วิตามินกำลังส่งมาหมด ทานเหลือเกินเห็นไหมแล้วกินอย่างอร่อยอร่อยเนี่ยเห็นไหม สูตรของแพนด้าที่ลดความอ้วนก็คือข้าว1ถ้วยโยเกิร์ตอะ ถ้วยตวงเล็กๆของถ้วยตวง1ถ้วยแล้วก็เนี่ย ผสมผัก กินแบบนี้มา 4-5 ปีละ ยุบบ้าง ขึ้นบ้างแต่ก็ไม่ขึ้นเยอะ ก็อย่างน้อยก็สามารถลงมาได้10 กิโลเนาะจาก54 โลอะ ลงมาได้เหลือ38 39นี่ก็โอเคแล้วแต่คุณหมอเขายังไม่โอคุณหมอบอกให้ลงอีกสัก35